ทุกคน ไวล่าจึ้งมาก ร้อย หน้า Google Deep Research ย่อเหลือหนึ่งหน้าให้เป็น Infographic เบื่อเนาะ พูข้อมูลอะไรไม่รู้ ยาวเฟื้อยเลย หนูอ่านไม่ไหวหรอก แต่ว่านะ จะดีกว่าไหม ถ้ามีคนมาช่วยย่อย ปี้ กลายเป็นภาพสวยแบบนี้ นี่ไง Gemini Deep Research เขาทำได้ มาดูนี่เร็ว เขามีวิเคราะห์รายได้ด้วยอะ แล้วก็โครงสร้างบริษัทก็มี โอ้โห เจ๋งสุดๆเลย ลองให้ Gemini ทำ Infographic ดูมั่งสิ สนุกนะ ไปแย้ว บ๊ายบาย